ดูวันนี้ให้น้าเพิ่มตัก2เมนูในจานเดียวครับผมวันนี้ บรรยากาศฝนกำลังจะตก ตกทุกวันครับ เผ็ดมาก ต้องจัดให้เยอะเลย นี่ ควงแบบครั้งหนึ่งแล้วก็เป็น2ครั้งรัวนะครับผมสุดยอด เขากำลังกระเด็นปะแปะปะแปะ ต้นหอมใช่ ไข่ ตามมาเสร็จ 3รอบก็ยังได้ครับผม เรียบร้อย ชมเมนูต่อไปอีกครับผมจะเข้ากันสุดๆเลยครับหมูทอดครับคราวนี้ เดี๋ยวก็รั่วอีกครับผม
ลวกก็ซื้อใหม่ครับ
แต่กระทะอันนี้มันจะเป็นไฟขึ้นดีมากครับผมตรงนี้สุดยอดเลย ครับสังเกตจากข้างๆผมนี่จะดำไปหมดเลยไฟไหม้ แล้วหอมออกเลยครับผม เทียบตบ
สุดยอดเลยครับ
ฟ้าร้องมาแล้วนะเพิ่ม ฝนตกกินเขายิ่งอร่อยครับผมไม่เป็นไรครับ กลัวแต่มันจะมืด นะครับ ทีเด็ดของน้าเพิ่มครับผมหมูทอดกระเทียม พริกไทย เจียวกระเทียมก่อนเลย ไก่ทอดกระเทียมก็ได้ครับชิมครั้งหนึ่งแบบประทับใจเลยครับผม แต่หมูจะ แซ่บกว่า โอ้ย แรงๆ น่าสุดยอดเลยครับผม ซอสหอย2 ช้อน 3 ช้อน ผักเขียว ซีอิ๊วขาว ปลาหอม ก็คือรสน้ำตาลนะครับผม พริกไทยมาแล้ว โอ้ยเยิ้มๆน่ากินครับผมบอกเลย กินกับต้นหอมกับแตงนิดหน่อยเข้ากันสุดๆ
อย่าไปเชื่อเขา
<laughs> ถือเชื่อเขาว่า น้ำซอสมันถูกข้าวนี่แบบ ยิ่งเป็นข้าวผัดนะครับผม ลองกินตามนะครับผมร้านไหนที่เราแบบสั่งพิเศษเขาได้ รับรอง ใช้แต่ซีอิ๊วดำหอมๆ ทำกินเองก็ได้ครับผมรับรองประทับใจ กินมากแล้วครับผมกินที่แบบหมูทอดกระเทียมที่แซ่บนะครับผม คลุกข้าวสวยสุดยอดแล้ว มาแล้ว
รับประกันว่าจุกครับจุกจุกจุก
โอ้สุดยอดเลยครับผม สุกแบบโล่งๆ ทีเด็ด อยากรู้ว่าหมูทอดกระเทียมแซ่บขนาดไหนต้องใครผ่านมาทางนี้ต้องแวะซิมร้านน้าเพิ่มครับผมแล้วสิ ประทับใจเลยแซ่บมากเลยครับผมแซ่บกว่าผัดกะเพราอีก สวัสดีครับผม นะครับ แปลกไหมต้องลองครับผม ทำแหลกไปเลยเพิ่ม โรยพริกไทยหอมๆล่าสุดแล้วก็โรย ต้นหอมผักชีด้วยครับผม แซ่บมาก สุดยอดครับผม ผักหอมๆ ข้าวหอมๆครับผม
จ้าลูก
เจอกับหมูทอดแบบ
มาจะลูกมาครับ ครับเลยเสียบเลย เสียบเลยเสียบเลย
เสียบไม่เป็น
หมูแบบสะใจ เข้ากันสุดๆ ก็ขึ้น เพิ่มความเผ็ดด้วยพริก นี่หมูทอดน้าเพิ่ม สีสัน อร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับผม
อร่อยจัง
คะน้าแบบหวานๆกรอบๆ เข้ากันสุดๆครับเมนูนี้ มะนาวไร้น้ำ พริกมาเพิ่มเผ็ดดี
ข้อยคือกินผู้เดียวเป็นตาบ่แซ่บเลย
ไปนะครับ
จ้าอ่ะ
ข้าว
ไป เอาไปหน่อยดิ ไปที่ไหน ผู้ใดซื้อนั่งบัวไผ่นี่ ที่ไหน บัวไผ่ซับใส ถามยายบอก
เฮียเดียวกันรู้ว่าจักซื้อกันทุกคน
ฮะ บ้านป้าม่วงคุณ ป้าไม่ใหญ่ไข่คุณได้หนิเนาะ
ก็สร้างให้เขาโทรหากันเลย
อืม
เขาสิมานำเอาดอกเพราะว่ามันสิโทรหาพ่อลีอยู่แล้วมื้อนี้เพราะว่ามันสิมีข้อความเขาว่ามันส่งแล้ว มันสิโทรหาเขาสิว่ามาลงนี่เดี๋ยวมันติดตามเอา
เออ
ให้ไว้มันเจ้าเลย
ฝากยายไว้ก็ได้
นะ
ฝากลาลูกของคน
นี่
เจ้า
ก็ฝากละ
กาบกระเทียมจะถิ่มครับผมกาบกระเทียมยิ่งหอมครับผม ดูความเยี่ยมของ ทอด เกือบกับหมูทอด หอม เอาแบบเล็ด จุกจริงมันเพิ่มบอกเลย กินบนนี้จุก เยอะมาก
ซื้อข้าวนะครับ เอากะเพราไก่สองจานครับ
ใครเดินลิ้นไม่หุบมาโอ้ยหมูเตี๋ยวบอกนอนอยู่ครับไม่ต้องมากวนเลยบอกแลบลิ้นออกมาเอาขึ้นมาบนนี้ ขึ้นมา นอนลิ้นไม่หุบยังขึ้นมาได้อยู่ขึ้นมาได้อยู่ยังขึ้นมาได้อยู่ ไม่ดมเนี่ยชอบดม ไปไป ฮึบฮึบ ฝนจะตกแล้วเฮ้ย ตึงก็ไปตลาดเว้ย ต้องดูต้องดูต้องดูเตะตุ้ม ไม่ต้องมานอนให้ไม่ต้องมานอนให้กวนเลยนะ ต้องมานอนให้กวนเลยนะฮะ ต้องมานอนให้กวนเลยนะ